ออกยัง
อืม อืม
ไหน อืมค่อยๆนะอืม
อืมยัง อืมยังเลยอ่ะ
อืม ออกหรือยังใกล้ออกแล้วใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้คิดออกแล้ว ขอบคุณนะมิสเตอร์บีที่ช่วยให้ความชุ่มฉ่ำทำให้ผมสร้างไอเดียดีๆออกมาได้
สมองประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเราดื่มน้ำบ่อยๆ เซลล์สมองก็จะสดชื่น ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลดีขึ้น และเมื่อต้องคิดก็จะประมวลอะไรได้เร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วมิสเตอร์บี
เอ นั้นมาเติมความสดชื่นกันใหม่ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ตราดตายแล้ว ศพแรกสงกรานต์ปี ห้าแปด หลังจักรยานยนต์ชนท้ายจักรยาน ชายวัย เจ็ดสิบ ปีเสียชีวิต พ่อค้าปลาสดตลาดนัดขี่ซาเล้งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างอาการสาหัส เตรียมนำพรบคุ้มครองเด็กและเยาวชนมาใช้กับผู้ปกครอง หลังพบเยาวชนไม่มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ และสารคดีลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ ศพแรก เจ็ด วันอันตรายสงกรานต์ตราด เฒ่าวัย เจ็ดสิบ ปี ขี่จักรยานถูกจักรยานยนต์ชนท้ายดับคาที่ ขณะที่คนขี่จักรยานยนต์อาการสาหัส เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถนนสายสุขุมวิท ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ก่อนถึงวิทยาลัยชุมชนตราด สองร้อย เมตร พันตำรวจโทจักรพันธ์เหมือนแก้ว พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถจักรยานมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย และเสียชีวิตหนึ่งราย ก่อนเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและแพทย์เวรโรงพยาบาลตราด ในที่เกิดเหตุพบศพชายสูงอายุอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปีไม่ทราบชื่อ สภาพศพนอนหงาย ขาหักทั้งสองข้าง ศีรษะแตกมีเลือดไหลออกจำนวนมาก ห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตร พบรถจักรยานของผู้เสียชีวิตล้มอยู่ ส่วนรถจักรยานยนต์คู่กรณีล้มอยู่เช่นกัน ทราบชื่อคนขับขี่ชื่อนายพงษ์พัฒน์เสียงวิไลอายุ สามสิบสอง ปี ไม่ทราบบ้านเลขที่ได้รับบาดเจ็บที่หน้าผากเป็นแผลฉกรรจ์เลือดไหลไม่หยุดหลังเกิดเหตุนายพงษ์พัฒน์ได้เดินหลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจะได้ค้นหาบริเวณรอบๆที่เกิดเหตุและพบนายพงษ์พัฒน์หลบซ่อนห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่สิบ เมตรสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าผู้เสียชีวิตได้ขี่รถจักรยานมาจากตัวเมืองตราดมุ่งหน้าไปทางอำเภอคลองใหญ่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางมืดไม่มีแสงสว่างประกอบกับรถจักรยานของผู้ตายไม่มีไฟท้ายทำให้รถจักรยานยนต์ที่นายพงษ์พัฒน์ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างแรงจนทั้งสองฝ่ายล้มจนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนผู้เสียชีวิตนั้นยังไม่มีใครทราบชื่อและนามสกุลที่ชัดเจนทราบว่าพักอาศัยอยู่ที่วัดวิเวกวรารามอยู่ทุกวันและเป็นใบ้พูดไม่ได้สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรายนี้เป็นผู้เสียชีวิตรายแรกของจังหวัดตราดในช่วงเจ็ดวันอันตรายเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แกนมา
หนึ่งสองสาม
เขานอนที่ไหน
เขานอนอยู่วัดวิเวกครับ
นอนอยู่วัดวิเวก
ครับ
แล้วเขาไปเขากำลังไปไหน
ผมก็ไม่ถามกันเขาไปไหนมาเขาธรรมดาเขาไม่เคยปั่นจักรยานออกมาตอนคืนครับ
พ่อค้าปลาสดตลาดนัดขี่ซาเล้งชนเสาไฟฟ้าอาการสาหัสขณะที่ชิ้นส่วนปลาตกเกลื่อนถนนด้านตำรวจคาดเมาสุราและหลับใน เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณใกล้เคียงซอยเทศบาล สิบสอง ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราดพันตำรวจโทจักรพันธ์เหมือนแก้วพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างชนเสาไฟฟ้ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ทราบชื่อต่อมาว่านายสัญญาสุทธิพรอายุ ห้าสิบสี่ ปีบ้านอยู่ตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดเป็นพ่อค้าขายปลาสดตามตลาดนัดนอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนปลาสดที่ตัดแบ่งขายไว้ตกเกลื่อนเต็มถนนภายในที่เกิดเหตุอีกด้วย สอบถามชาวบ้านที่พบเห็นเหตุการณ์ทราบว่านายสัญญาขี่รถจักรยานยนต์มาทางอำเภอแหลมงอบมุ่งหน้าไปตัวเมืองตราดเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถนายสัญญาเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างข้างทางจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้อย่างแน่ชัดโดยได้ตั้งไว้สองประเด็นคือเมาสุราและหลับใน ล่าสุดโรงพยาบาลตราดได้นำตัวนายสัญญาสุทธิพรส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีแล้วเนื่องจากนายสัญญาอาการยังไม่ดีขึ้น จังหวัดตราดประชุมศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุวันแรกเข้มตรวจจับปรับทันทีหากทำผิดกฎจราจรโดยวันแรกมีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายที่ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดตราดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดนายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำวันแรกโดยรับทราบผลการปฏิบัติงานรณรงค์วันแรกปรากฏว่ามีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายสาเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์ล้มเองบริเวณทางเข้าวัดสวนในตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีอาการข้อมือซ้ายหักศีรษะกระแทกพื้นมึนคลื่นไส้อาเจียนเข้าพักรักษาที่โรงพยาบาลตราดสำหรับการดำเนินการสิบมาตรการเรียกตรวจ สองพันสองร้อยเจ็ด คันดำเนินคดีจำนวน เก้าสิบสาม รายในจำนวนนี้มีผู้ถูกดำเนินคดีไม่มีใบขับขี่มากที่สุดจึงมอบหมายให้สำนักงานขนส่งจังหวัดตราดรีบดำเนินการแก้ไขจัดทำโครงการสอบใบขับขี่สัญจรในโรงเรียนมัธยมมากยิ่งขึ้นเนื่องจากผู้ที่ถูกดำเนินคดีมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นส่วนใหญ่ในด้านการจำหน่ายสุราซึ่งเป็นสาเหตุการเมาแล้วขับสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ตราดได้ตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วตรวจจับผู้ประกอบการร้านค้าและปั๊มน้ำมันที่กระทำความผิดจำหน่ายสุราให้กับเด็กและเยาวชนในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนด สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า อำเภอแหลมงอบสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่หกสาขาตราดและองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะเสนอสารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ สารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนสติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณี วันที่สี่เกิดอุบัติเหตุหลายรายและมีผู้เสียชีวิตรายแรก เข้ามาถึงวันหยุดที่สองของเทศกาลสงกรานต์จำนวนนักท่องเที่ยวและชาวตราดที่เดินทางมาท่องเที่ยวและมาเยี่ยมบ้านเพิ่มขึ้นสถานีเดินรถจังหวัดตราดมีรถโดยสารทั้งขาเข้าและขาออกเป็นจำนวนมาก และสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดได้ออกมาตรวจความเรียบร้อยทั้งการตรวจสภาพรถโดยสารและการตรวจความสามารถของพนักงานขับรถยนต์และตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกและได้รับความปลอดภัยมากที่สุด อย่างไรก็ตามหลังศูนย์ปฏิบัติการร่วมจังหวัดตราดได้เข้มงวดมาเป็นวันที่สามปรากฏว่าไม่สามารถหยุดยั้งอุบัติเหตุให้ลดลงได้ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สี่ ครั้ง เพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้ง ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย เพิ่มขึ้น สอง ราย และมีผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย และถือว่าเป็นรายแรกของเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเหตุเกิดเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนรถจักรยาน บริเวณหน้าวิทยาลัยชุมชนตราด เพศชายอายุ หกสิบห้า ปี อาการศีรษะถูกกระแทกเลือดออก กระดูกขาซ้ายหัก โดยผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า ราย เพศชาย สาม ราย เพศหญิง สอง ราย แยกเป็น อำเภอเมืองตราด ห้า ราย ดังนี้ หนึ่ง เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา สาเหตุรถปิกอัพเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์บริเวณสี่แยกไฟแดงวัดโยธานิมิตร ตำบลวังกระแจะ เพศชายอายุ สิบสาม ปี พฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัย อาการต้นขาขวาหัก ผ่าตัดใส่เหล็กแล้ว สอง เหตุเกิด สิบสี่นาฬิกา สาเหตุรถปิกอัพเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์บริเวณสี่แยกวัดโยธานิมิตร ตำบลวังกระแจะ เพศหญิงอายุ สิบห้า ปี พฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัย อาการรู้สึกตัวดี มีแผลถลอกที่เข่า ปวดศีรษะและร่างกายเล็กน้อย สาม เวลาที่เกิดเหตุ สิบแปดนาฬิกา สาเหตุล้มเองบริเวณหมู่ที่ หก ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราด เพศหญิง อายุ สิบหก ปี พฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัย อาการรู้สึกตัวดี นิ้วกลาง เท้าขวาหัก รอการผ่าตัด สี่ เวลาเกิดเหตุ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สาเหตุล้มเอง บริเวณหน้าร้านครึ่งราคาค้าไม้ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองตราด เพศชายอายุ ห้าสิบสาม ปี พฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัยและดื่มสุรา ห้า เวลาเกิดเหตุ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที สาเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนรถจักรยาน บริเวณหน้าวิทยาลัยชุมชนตราด ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด เพศชายอายุ สามสิบสอง ปี พฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัย ดื่มสุรา อาการรู้สึกตัวดีและเมา ซึ่งสรุปผลการดำเนินการตามมาตรการ สามมสองขหนึ่งร มีการเรียกตรวจ สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง ถูกดำเนินคดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ทั้งนี้มีผู้กระทำผิดไม่สวมหมวกกันน็อก เจ็ดสิบหก ราย ไม่มีใบขับขี่ แปดสิบแปด ราย ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย หก ราย เมาสุราและจักรยานยนต์ไม่ปลอดภัยอย่างละ หนึ่ง ราย เหลือเวลาอีก สาม วัน จะมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเพิ่มขึ้นหรือไม่ต้องติดตามสารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนสติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณีได้ในวันพรุ่งนี้ ลดอุบัติเหตุกับเครือข่ายลดอุบัติเหตุโดยสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ตอนที่หนึ่งเล่นน้ำปลอดภัยต้องใส่หมวกกันน็อก จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนส่วนใหญ่เกิดจากการขับขี่รถจักรยานยนต์และการได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะส่งผลให้เสียชีวิตมีสูงโดยเฉพาะช่วงเทศกาลทั้งปีใหม่และสงกรานต์ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษมีการสาดน้ำทำให้ถนนลื่นอีกทั้งไม่นิยมสวมหมวกกันน็อกโดยอ้างว่า หนึ่ง หมวกเมื่อโดนน้ำแล้วจะมองไม่เห็น สอง หมวกเปียกอับชื้น สาม ทำให้ไม่สวยซึ่งถือว่าเป็นข้ออ้างและความประมาทเหล่านี้ล้วนส่งผลทำให้เมื่อเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาสาเหตุส่วนใหญ่เกิดอุบัติเหตุและได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ หากคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญการสวมหมวกกันน็อกแล้วเล่นน้ำก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแตกต่างขบขันแต่อย่างใดมองกลับกันอาจจะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตของตนเองมากยิ่งขึ้นหากกังวลจะเล่นน้ำไม่สนุกทัศนวิสัยในการมองถนนไม่ชัดเจนเมื่อกระจกโดนน้ำแนะนำให้ถอดกระจกด้านหน้าออกเพียงแค่นี้ก็เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสามารถเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนานเช่นเดิมเล่นน้ำอย่างสนุกและปลอดภัยดีกว่าเสียใจทำไมไม่สวมหมวกกันน็อก
มา ด่าน
พวงอะไรพี่
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
ผมยังไม่อยากตาย โปรดนะครับ พวกเรายังไม่อยากตาย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานจุดตรวจร่วมตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเดินทางตรวจเยี่ยมจุดตรวจตรามาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของจังหวัดตราดในพื้นที่อำเภอแหลมงอบ บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามหนึ่ หนึ่งสี่แปด ตราดแหลมงอบและทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามหนึ่งห้าหก แสนตุ้งแหลมงอบรวมทั้งจุดตรวจร่วมทางน้ำบริเวณท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยวกรมหลวงชุมพรพร้อมทั้งมอบอาหารแห้งและเครื่องดื่มเพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าทางจังหวัดได้มีการวางแผนตรวจเยี่ยมจุดตรวจจราจรร่วมตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำโดยผู้บริหารจังหวัดทั้งหมดสับเปลี่ยนและกระจายตรวจเยี่ยมในทุกอำเภอเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในจุดตรวจร่วมบนถนนสายหลักและถนนสายรองซึ่งพบว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีความเข้มแข็งทั้งนี้ทางจังหวัดยังคงให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามจุดตรวจยึดมาตรการสามมสองขหนึ่งรออย่างเคร่งครัดอยากขอความร่วมมือประชาชนงดใช้ยานพาหนะหากมีการดื่มสุราหรือของมึนเมาโดยเด็ดขาดทั้งนี้หากเจ้าหน้าที่ตรวจพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันที ผู้ประกอบการแพปลาเผยแรงงานเดินทางกลับไม่กระทบเพราะเป็นช่วงหยุดเทศกาลสงกรานต์นางนำทิพย์จิตวิรัตน์ผู้ประกอบการแพปลาเปิดเผยถึงแรงงานที่เดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ว่าไม่ส่งผลกระทบมากนักเพราะทางแพปลาได้หยุดทำการและจะเปิดอีกครั้งในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ยังกังวลอยู่ว่าแรงงานที่เดินทางกลับไปอาจเดินทางกลับมาไม่ครบจำนวนเนื่องจากบางคนก็เดินทางกลับไปเพียงคนเดียวแต่ก็มีบางส่วนที่เดินทางไปแบบครอบครัว
ตอนนี้มีผลกระทบไหมมันก็มีมั่ง แต่เราก็ทำบัตรให้เขาอยู่
อืม
แล้วเวลาช่วงเทศกาลเขาก็กลับบ้านเขา
อืม
แต่เวลาถึงกำหนดอะเลยเทศกาลแล้วบางกลุ่มก็มาบางกลุ่มก็ไม่มา ก็ต้องดูว่าเขาไปทางนู้นเขาชอบอยู่ทางบ้านเขาก็มีบางคนอ่ะเขาก็รักอาชีพทางนี้เขาก็กลับมาอย่างเงี้ย
อืมเขากลับกันไปเยอะไหมฮะ
ก็กลับกันไปเยอะอยู่
อืม
ประมาณครึ่งไปเนี่ย
แล้วที่ท่าเริ่มปิดทำการเมื่อไหร่ฮะ
ปิดประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็ไปเปิดอีกทีหนึ่งประมาณสิบห้า
อืมแล้วคิดว่าแรงงานที่ว่ากลับเข้าไปบ้านเขาจะกลับเข้ามาอีกไหม
ส่วนมากแล้วถ้าเขากลับไปอ่ะ ในว่าใหม่ดิ
สส่วนใหญ่อะที่ว่ากลับเข้าไปบ้านแล้วเขาจะกลับเข้ามาอีกไหมครับ
ส่วนมากก็จะกลับมากัน
อืม
เพราะบางคนเขาก็มีครอบครัวเอาลูกกลับไปพ่อแม่อยู่นี่บางคนพ่อแม่กลับไปลูกอยู่นี่อย่างเงี้ย
นะครับ อืม
บางคนก็ไปมาอย่างเงี้ย
อืมเขาไม่ได้กลับทั้งครอบครัว
ส่วนมากไม่กลับหมดอ่ะน้อยครอบครัวที่กลับหมด
<laughs> อำเภอแหลมงอบประชุมจัดระเบียบหาดบานชื่นหลังได้งบก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่รูดนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมชี้แจงการจัดระเบียบหาดบานชื่นโดยมีนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่รูดและสมาชิกตัวแทนจากสถานีตำรวจภูธรแม่รูดชุดปฏิบัติการที่ ยี่สิบสาม บ้านแม่รูดผู้นำชุมชนและผู้ประกอบการร้านค้าหาดบานชื่นเจ็ดรายเข้าร่วมประชุม นายอำเภอคลองใหญ่กล่าวกับผู้เข้าร่วมประชุมว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางจังหวัดได้งบประมาณเพื่อนำมาใช้สำหรับการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์หาดบานชื่นโดยจะทำการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ปรับปรุงถนนสร้างที่จอดรถซึ่งผู้ประกอบการได้เริ่มดำเนินการแล้วแต่ปรากฏว่ามีร้านค้าที่ขายของที่สร้างสิ่งกีดขวางการก่อสร้างที่จอดรถจึงจำเป็นต้องเรียกผู้ประกอบการทั้งหมดมาร่วมประชุมเพื่อชี้แจงถึงการก่อสร้างเพื่อปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวหาดบานชื่นแห่งนี้ให้ดูสวยงามพร้อมทั้งขอร้องให้ผู้ประกอบการทั้งหมดได้ทำการรื้อถอนทั้งหมดภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เนื่องจากโครงการก่อสร้างทั้งหมดจะต้องแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
ครับวันนี้ท่านนายอำเภอคลองใหญ่ได้มาร่วมประชุมในการ จัดระเบียบหาดบานชื่นซึ่งจะเห็นว่าร้านค้าหาดบานชื่น ที่เป็นร้านอาหารเนี่ยหกร้านเนี่ยอยู่กันอย่างสเปะสปะแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลและนโยบายจังหวัด ที่จะจัดระเบียบขึ้นโดยที่จังหวัดก็ จัดงบประมาณมาสนับสนุนในการปรับปรุงตรงนี้เจ็ดล้าน วันนี้ได้ข้อสรุปว่าร้านค้าที่อยู่ทุกร้าน จะต้องรื้อหมด แต่ว่าโดยจะเป็นค่อยเป็นค่อยไป ร้านที่ถูก โครงการก่อสร้างที่ต้องสร้างลานจอดรถที่ ที่ติดร้านใดเนี่ยมันก็จะมีสองร้านที่ต้องรื้อทันทีนะครับก็ในวันที่เอ็ดเมษายนนี้ก็ ทางร้านนัดว่า ให้เอาเอาช่างมาช่วยรื้อเราก็จะดำเนินการตรงนี้ให้เพื่อเป็นการจัดระเบียบนะครับแล้วก็ต่อไปถ้าอาคาร ที่สร้างชุดแรกเสร็จ ร้านค้าก็จะไปอยู่ในนั้นแล้วก็ในปีห้าเก้าหรือปีต่อต่อไปก็จะของของงบประมาณในการจัดสร้างอาคารเหล่านี้อีกเพื่อให้เป็นระเบียบในการจัดร้านอาหารที่ ทุกคนจะได้ดูหาดบานชื่นสวยงามนะครับไม่ต้องเป็นสเปะสปะหรือว่าตามใจใครจะคิดอย่างไรใครจะสร้างอะไรมันสร้างอย่างนี้นะครับก็คิดว่าในอนาคตหาดบานชื่นคงจะเป็นหาดที่สวยที่สุดในจังหวัดตราดของเรา
ขาวแล้วหนูก็จะ
แต่ได้ได้อยู่ที่เดิมดีมาก
ความพอใจที่ว่าอยู่ตรงที่เดิมกันนะคะ
อืม
ค่ะอยู่ที่หลังบ้านขาวแต่ให้หนูอยู่ตรงนี้หนูไม่อยู่
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แน่
อ๋อ แล้ว
พอใจแล้วพอใจแล้ว
แน่พอใจ ค่ะ
แล้วแล้วพอใจยังไงบ้างอะ
พอใจไปอีกหนึ่งขั้นพอใจยินยอม
ก็ ค่ะ หนึ่งพันค่ะค่ะพอใจนายกช่วย
ให้นายกช่วย
ค่ะ
นายกช่วยนะได้แล้ว
ขอบคุณมากๆขอบ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออกสดสะอาดอร่อยราคาประหยัดเปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
มีเมฆเป็นส่วนมากโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร